อย่าทำงานให้คนอื่นรวย
เงินจากการทำงานเรามาทำให้คนเหล่านั้นรวย มาแชร์ทัศนคติกับคำคำนี้กัน uptoyou สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ่านเคยได้ยินคำนี้ไหมอย่าทำงานให้คนอื่นรวยคิดยังไงกับคำนี้
มันก็มองได้หลายมุมใช่ไหม แต่ถ้ามุมที่แบบเห็นชัดเจนเลยก็คือว่าเหมือนแบบเราเนี่ยไม่ได้ได้อะไรกับการทำงานนั้นเลย ไม่ได้ประโยชน์เลย
อืม อืม
คนอื่นได้ไปเต็มๆ
เพราะว่าเราทำไปเนี่ยเจ้านายเราก็รวยอะไรเงี้ยคือมันมีความหมายในเชิงแบบว่าเชิงลบนะคำนี้อันนี้ในความรู้สึกเรานะ
คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าอย่างนั้น คำว่าอย่าทำงานให้คนอื่นรวยที่แท้จริงมันควรจะเป็น
อย่าเอาเงินไปซื้อของที่มันไม่ก่อประโยชน์
ทำงานมาได้เงินสมมติหมื่นสองหมื่นเอาไปซื้ออะไร เกมของฟุ่มเฟือยอะไรก็ตามอ่ะที่มัน
อ่า
มีแต่จ่ายจ่ายจ่าย แต่มันไม่ได้มีรายได้กลับมาหาเรา
เฮ้ยมันต้องจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอก็อยากซื้อความสุขอ่ะ
อันนี้เราตีความความหมายก่อนทำงานให้คนอื่นรวย
อ่า
ความหมายคือทำงานทำงานมา แล้วเอาเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือยใช้ สุดท้ายคนที่ได้เงินคืออะไร ผู้ผลิตของ คนที่ทำการตลาดสินค้าชิ้นนั้นๆ
อ่า แต่เรา
แต่เราก็เอาเงินจากการทำงานเรามาทำให้คนเหล่านั้นรวย แต่ถ้าเราคิด ว่าแบบทำงานให้คนอื่นเลยคือทำงานให้เจ้านาย เจ้านายรวยเราไม่รวย นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องไปขยันทำงานดิถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จล่ะ
อืม
มันก็เป็นแนวคิดที่ทำให้เราขี้เกียจเราแบบเฮ้ยโอ้โหอย่าไปทำงานเลย ตื่นเช้ามาทำงานให้เจ้านายรวยทำไม จริงๆไม่ใช่ไง
อืม
จริงๆคือเจ้านายให้เงินเราแล้วเราก็ทำงานแลกกับเงินนั้นไง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นยิ่งต้องทำดิเพื่อให้เราเนี่ยรวยขึ้น
อ้าวแล้วเราต้องเอาเงินไปทำอย่างไรล่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดคือว่าทำให้เงินงอกเงย ทั้งที่เราไม่ได้ทำงานอยู่
หมายถึงว่าหลังจากที่เราทำงานแล้วมีรายได้เราเอาเงินก้อนนั้นไปแบ่งสัดส่วนในการทำงานไปใช้
ครับ
เช่น
การลงทุนต่างๆ การทำให้เงินนั้นมันงอกเงยมี 10,000 ทำไงให้กลายเป็น 10,500 11,000 บาท โดยที่เงินต้นเนี่ยไม่หาย เดี๋ยวในคลิปต่อไปครับ
อ่า
เราจะมาแบ่งปันวิธีการที่เราได้ทดลองใช้จริงอย่าลืมกดติดตาม
เอ๊ะ
กดถูกใจ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ uptoyou